ในห้วงเวลาที่ไร้สิ้นสุดของแผ่นดิน มีเสียงหนึ่งที่ไม่เคยจางหายไป เสียงนั้นไม่ได้มาจากคนเป็น ไม่ได้มาจากเทวะที่ประทับบนยอดเขา แต่มาจากร่องรอยแห่งศิลาโบราณ จากปราสาทที่ถูกลืมเลือน ใต้เงาไม้ใหญ่ในพนมดงรัก หลายทศวรรษที่ผ่านมา ปราสาทแห่งนี้ถูกขนานนามว่า ปราสาทสมบัติพระเจ้าชัยวรมัน แต่นักแสวงหาความรู้โบราณกลุ่มหนึ่ง รู้ดีว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใต้มัน ไม่ใช่ทองคำหรืออัญมณี แต่มันคือคำสาป นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศส นามว่าศาสตราจารย์จูส และคณะของเขา ได้รุกเข้าไปในเขตต้องห้ามที่ชาวบ้านในท้องถิ่นปฏิเสธที่จะเข้าใกล้ พวกเขาแบกอุปกรณ์เข้าไปในระเบียงคดที่ทรุดโทรม ที่นั่นแสงแดดส่องไม่ถึง พื้นผิวศิลาเต็มไปด้วยตะไคร่น้ำและเถาวัลย์ที่รัดแน่น ราวกับงูยักษ์เฝ้าสมบัติ สิ่งที่ศาสตราจารย์จูสค้นพบ คือจารึกอักษรขอมโบราณ ที่สลักลึกเข้าไปในเสาหินทรายสีแดง เมื่อพวกเขาล้างและแกะรอยอักษรเหล่านั้นออกมา แปลความหมายทีละคำ ความเงียบก็เข้าปกคลุมทั้งบริเวณ ข้อความนั้นมิได้สรรเสริญเยินยอ หรือการบันทึกชัยชนะ แต่มันคือคำประกาศสิทธิ์ที่เยือนยะเยือก ข้อความที่สั่นสะท้านไปถึงจิตวิญญาณของผู้ที่ได้ยิน ผู้ใดหักหลังราชาแห่งเทวะ ผู้ใดที่ให้โลหิตของตนเปื้อนด้วยการทรยศต่ออวตารแห่งศิวะ ผู้นั้นจะไม่ได้ยินเสียงมนต์อีกชั่วกัปกัลป์ ดวงวิญญาณจะเร่ร่อนอยู่ในความมืดมิด ไม่มีแม้แต่ธูปเทียนที่จะนำทางสู่สวรรค์ ร่างกายจะกลายเป็นเพียงฝุ่นใต้เท้าของราชาผู้ทรงธรรม ขณะที่พวกเขากำลังแปลจารึกนั้นเอง เสียงแปลกประหลาดก็ดังขึ้นมา มันไม่ใช่เสียงลมธรรมดา แต่มันคือเสียงที่คล้ายกับมีคนจำนวนมากกำลังสวดมนต์ในภาษาสันสกฤตโบราณ เสียงนั้นดังมาจากใต้พื้นศิลา ดังและก้องกังวานราวกับพิธีกรรมที่ถูกแช่แข็งในห้วงเวลาเพิ่งถูกปลดปล่อย นั่นคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราว จุดที่ความจริงทางประวัติศาสตร์บรรจบกับตำนานอาถรรพ์ เราจะต้องย้อนกลับไปสู่ยุคสมัยแห่งการสถาปนาอำนาจสูงสุดของอาณาจักรขอม ไปยังผู้ที่สลักคำสาปนั้นลงในหินด้วยพลังอำนาจที่มิอาจต้านทานได้ เรากำลังจะเข้าสู่ยุคสมัยของพระเจ้าชัยวรมันที่ 1 กษัตริย์ผู้เชื่อว่าพระองค์คือองค์อวตารของพระศิวะ และคำพูดของพระองค์คือคำประกาศสิทธิ์ของสวรรค์ อาณาจักรขอมในศตวรรษที่ 7 เป็นห้วงเวลาแห่งความผันผวน เป็นดินแดนที่ยังคงถูกแบ่งแยกและต่อสู้เพื่ออำนาจสูงสุด ท่ามกลางสมรภูมินี้ สายเลือดศักดิ์สิทธิ์สายหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นเพื่อรวมแผ่นดินให้เป็นหนึ่งเดียว พระเจ้าชัยวรมันที่ 1มิได้มีสายเลือดขอมบริสุทธิ์เพียงอย่างเดียว พระองค์เป็นโอรสของกษัตริย์อาณาจักรจำปา ซึ่งเป็นอาณาจักรที่ทรงอำนาจทางทะเล และพระมารดาเป็นเชื้อสายของราชวงศ์ขอมในแคว้นพูนันและเจนละ การสมรสทางการเมืองครั้งนี้ ได้ให้กำเนิดบุคคลผู้มีพลังอำนาจ และอิทธิพลจากสองขั้วอำนาจใหญ่ของภูมิภาค ช่วงเวลาที่พระองค์ยังทรงพระเยาว์อยู่ พระองค์ถูกส่งไปปกครองเมืองสำคัญที่ชื่อว่า อิสานปุระ ซึ่งตั้งอยู่บนดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ของเจนละตอนเหนือ ที่นี่เองที่พระองค์ได้เริ่มสะสมบารมีและความศรัทธาอันแรงกล้า ด้วยสติปัญญาที่ล้ำเลิศและยุทธศาสตร์ที่เฉียบคม พระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งทรงเริ่มขยายอำนาจอย่างเงียบๆแต่เด็ดขาด จากฐานที่มั่นในอีสานนปุระ พระองค์ทรงนำทัพเข้าสู่ดินแดนที่ยังแตกแยกของอาณาจักรขอม โดยข้ออ้างอันศักดิ์สิทธิ์ คือเพื่อยุติความขัดแย้ง และสถาปนาความสงบสุข ภายใต้การปกครองอันชอบธรรมของพระองค์ แต่สิ่งที่ทำให้พระองค์แตกต่างจากกษัตริย์อื่น ๆ ในยุคนั้น คือการนำเสนอแนวคิดทางศาสนาที่ทรงพลัง นั่นคือ ลัทธิเทวราชา หรือเดวราชา ลัทธิเทวราชาไม่ใช่เพียงแค่การอ้างสิทธิ์ในการปกครอง แต่มันคือการประกาศว่า กษัตริย์คือองค์อวตารของเทพเจ้าบนโลกมนุษย์ พระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งทรงประกาศอย่างชัดเจนว่า พระองค์คืออวตารของพระศิวะ เทพผู้เป็นใหญ่ในตรีมูรติ ผู้ทำลายและผู้สร้าง ความคิดนี้ได้เปลี่ยนแปลงรากฐานของอาณาจักรขอมไปตลอดกาล มันผูกพันอำนาจทางการเมืองเข้ากับอำนาจทางศาสนาอย่างแยกไม่ออก การหักหลังกษัตริย์จึงเท่ากับการหักหลังเทพเจ้า การทรยศต่อราชา จึงเท่ากับการทรยศต่อพระศิวะโดยตรง เพื่อให้แนวคิดนี้ฝังรากลึกในจิตสำนึกของผู้คน พระองค์จึงทรงสถาปนาพิธีกรรมอันยิ่งใหญ่ ทรงบัญชาให้สร้างศิวลึงศักดิ์สิทธิ์ขึ้นในศูนย์กลางของราชธานี ศิวลึงนี้ถูกตั้งชื่อว่ากำระเต็งฉกัด หรือกำระเต็งจกัด เทพเจ้าของโลก การสร้างกำระเต็งฉกัดคือสัญลักษณ์ มันคือจุดเชื่อมต่อระหว่างฟ้ากับดิน มันคือแกนกลางของจักรวาล ใครก็ตามที่ก้มกราบศิวลึงนี้ ย่อมแสดงความภักดีต่อพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งในฐานะองค์อวตารของพระศิวะไปพร้อมกัน อำนาจของพระองค์เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ในเงามืดของอำนาจที่รุ่งเรือง ความไม่พอใจและแรงต่อต้านก็เริ่มก่อตัวขึ้น โดยเฉพาะจากขุนนางเก่าๆที่เคยมีอำนาจในอดีต พวกเขาไม่เชื่อในคำกล่าวอ้างถึงเทวราชา และไม่ยอมรับการปกครองที่มาจากสายเลือดจาม ปะปน กษัตริย์ทรงมองเห็นเงาของการทรยศเหล่านี้ และมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่ต้องชำระด้วยเลือด และถูกผนึกไว้ด้วยคำสาปที่ทรงพลังที่สุดในประวัติศาสตร์
อำนาจที่รวบรวมไว้ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ ย่อมสร้างความแตกแยกให้กับผู้ที่ยึดติดกับอำนาจเดิม ชนชั้นขุนนางในอาณาจักรขอมยุคนั้นมีความซับซ้อน พวกเขาได้รับพระราชทานที่ดินและอำนาจในการปกครองท้องถิ่นมานานนับศตวรรษ การมาของพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งที่รวมศูนย์อำนาจทั้งหมดไว้ที่ส่วนกลางทำให้สถานะของพวกเขาถูกลดทอนลง กลุ่มขุนนางที่ทรงอิทธิพลที่สุด อาศัยอยู่ในเขตที่สูงและมีชัยภูมิสำคัญ นั่นคือบริเวณพนมกุเลียน หรือภูเขาแห่งลิงศักดิ์สิทธิ์ บริเวณนี้เคยเป็นแหล่งกำเนิดพิธีกรรมโบราณ และมีความเชื่อท้องถิ่นที่เข้มแข็ง พวกเขาไม่พอใจที่อำนาจทางศาสนาถูกย้ายไปที่เมืองหลวงของพระเจ้าชัยวรมัน ขุนนางกลุ่มนี้นำโดยมหาเสนาบดีคันธระ ผู้ซึ่งเคยได้รับความไว้วางใจและถูกยกย่อง แต่ความทะเยอทะยานและอคติทางสายเลือดได้ครอบงำเขาและพรรคพวก พวกเขาเริ่มติดต่อกับศัตรูภายนอก นั่นคืออาณาจักรจามปา ที่เคยเป็นบ้านเกิดของพระบิดาของกษัตริย์ แต่เวลานี้จามป่าไม่ได้ต้องการเป็นมิตร พวกเขามองเห็นโอกาสที่จะแทรกแซงและยึดครองดินแดนขอมในยุคที่กษัตริย์กำลังสร้างความแข็งแกร่ง การสมคบคิดจึงเกิดขึ้นอย่างลับๆ เป็นการกบฏที่ไม่ได้ต้องการแค่โค่นล้มกษัตริย์เท่านั้น แต่ต้องการทำลายแนวคิดเทวราชาทั้งหมด เพื่อแยกอาณาจักรกลับไปเป็นแว่นแคว้นเล็กๆ อีกครั้งหนึ่ง เมื่อสายลับของกษัตริย์สืบทราบแผนการ ความโกรธของเทวราชาก็พลุ่งพล่าน การกบฏครั้งนี้ถูกขนานนามในตำนานว่า การกบฏแห่งนครพันสายฟ้า เพราะเชื่อกันว่า ณจุดที่การต่อสู้ครั้งสำคัญจะเกิดขึ้น พระศิวะจะทรงพิโรธ และสายฟ้าจะฟาดลงมาเป็นพันๆครั้ง เพื่อลงโทษผู้ทรยศ กองทัพของพระเจ้าชัยวรมันยกเข้าสู่พื้นที่พนมกุเลน ฉากการรบโบราณเริ่มขึ้น มันไม่ใช่แค่การปะทะกันของกำลังพล แต่มันคือการต่อสู้ของศรัทธาและศาสนา ก่อนการรบทุกครั้ง ฝ่ายของพระเจ้าชัยวรมันจะทำการบูชาพระศิวะอย่างยิ่งใหญ่ มีการสวดมนต์สันสกฤตที่ปลุกขวัญและกำลังใจ ทหารทุกคนเชื่อว่าตนกำลังทำศึกในนามของเทพเจ้า ว่าชัยชนะของพวกเขาคือชัยชนะของสวรรค์ต่อความมืดมิด แต่ในใจของพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่ง พระองค์ทรงทราบดีว่า การปราบปรามทางกายภาพอาจไม่เพียงพอ การทรยศนี้คือบาดแผลที่หยั่งรากลึกในวิญญาณของอาณาจักร มันต้องการการลงโทษที่ยิ่งใหญ่กว่าความตาย มันต้องการการลงโทษที่ส่งผลไปถึงโลกหน้าและตลอดกาล เมื่อชัยชนะเริ่มปรากฏแก่ฝ่ายกษัตริย์ ผู้กบฏถูกจับกุม แทนที่จะประหารชีวิตด้วยวิธีปกติ พระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งทรงบัญชาให้ตั้งพิธีกรรมอันน่าสะพรึงกลัวขึ้น นั่นคือพิธีกรรมคำสาปแห่งศิวะ สถานที่ทำพิธีคือบริเวณศูนย์กลางของปราสาทที่กำลังก่อสร้าง เบื้องหน้าของแท่นศิวลึงค์กมรเตงชกัด ในพิธีกรรมนั้น พระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งทรงมีรับสั่งให้รวบรวมสิ่งของอันเป็นสัญลักษณ์แห่งความทรยศและอำนาจเข้าด้วยกัน ทองแดงที่หลอมจากเครื่องประดับของขุนนางผู้ทรยศ เหล็กจากอาวุธที่ใช้ในการกบฏ และที่สำคัญที่สุด คือเถ้ากระดูกของผู้นำกบฏที่ถูกจับตายในสมรภูมิ สิ่งเหล่านี้ถูกนำมาหลอมรวมกันในหม้อทองแดงศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกสลักด้วยมนตรานับพัน การหลอมนี้ใช้ไฟที่ลุโชนตลอดทั้งคืน เถ้ากระดูกและโลหะหลอมเหลวกลายเป็นเนื้อเดียวกัน และถูกหล่อลงในแม่พิมพ์ให้เป็นแผ่นตราพระเวทที่มีมนตราคำสาปสลักอยู่ จากนั้นแผ่นตราพระเวทนี้ก็ถูกนำไปฝังไว้ใต้ฐานรากที่ลึกที่สุดของปราสาท ใต้จุดที่จะมีการประดิษฐานศิวลึง เป็นการผนึกคำสาปให้อยู่คู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สูงที่สุดของอาณาจักร ใครก็ตามที่เหยียบย่ำเหนือศิลาแห่งนี้ จะเหยียบย่ำเหนือความทรยศที่ถูกผนึกไว้ชั่วนิรันดร์ พิธีกรรมนั้นไม่ใช่แค่การแสดง มันคือการประกาศความเชื่อที่ว่าอำนาจของกษัตริย์ผู้เป็นเทวะนั้นสามารถสั่งการได้แม้แต่พลังของธรรมชาติและชะตากรรมของมนุษย์ หัวใจสำคัญของพิธีกรรมนี้อยู่ที่ผู้ที่ได้รับความไว้วางใจให้เขียนมนตรา นั่นคือโหรหลวงปัณฑิตวรณัฐผู้ซึ่งเป็นทั้งนักปราชญ์ผู้ยังรู้อนาคต และผู้สืบทอดมนตราศักดิ์สิทธิ์ของศิวะ โหรหลวงปัณฑิตวรณะได้เขียนมนตราลงบนแผ่นทองแดงหลอมรวมเถ้ากระดูก ด้วยภาษาสันสกฤตที่ลึกซึ้ง มันคือการวิงวอนและบังคับให้พระศิวะใช้อำนาจทำลายล้างกับผู้ที่กล้าท้าทายอวตารของพระองค์ มนตราหลักที่ถูกสลักไว้บนแผ่นตรานั้นมีใจความสำคัญ ที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือ การสาปแช่งชะตากรรมในโลกนี้และโลกหน้า ขอให้เลือดของผู้ทรยศกลายเป็นฝุ่นผง ใต้ฝ่าเท้าของเทวะผู้ทรงธรรม ขอให้ความทรงจำเกี่ยวกับพวกเขาถูกลบเลือนไปจากจารึกและคำบอกเล่า ขอให้พวกเขาไร้ซึ่งบุญกุศล ไร้ซึ่งทางสู่โมกษะ และต้องรับกรรมชั่วนิรันดร์ในอเวจีนรก จนกว่าศิลาแห่งนี้จะผุพังไปเองตามธรรมชาติ แต่ศิลานี้จะไม่มีวันผุพัง ดังนั้นคำสาปนี้จะไม่มีวันสิ้นสุด หลังจากฝังแผ่นตราพระเวทลงไปใต้ฐานปราสาท เหตุการณ์ประหลาดและน่าสยดสยองก็เริ่มเกิดขึ้นในราชสำนัก และหมู่ขุนนางที่เคยให้การสนับสนุนการกบฏอย่างลับๆ กลุ่มขุนนางที่เคยเข้ากับศัตรู เริ่มล้มตายอย่างแปลกประหลาด การตายของพวกเขาไม่ได้เกิดจากการประหารชีวิต แต่มันเป็นไปตามคำสาปที่ถูกจารึกไว้ในหิน มีบันทึกเล่าถึงราชบุตรมุนินทระ ที่เคยให้การสนับสนุนด้านเสบียงแก่กบฏ เขาเริ่มมีอาการป่วยอย่างรุนแรง ร่างกายของเขาบิดเบี้ยว และที่น่าขนหัวลุกที่สุดคือ แพทย์หลวงรายงานว่า โลหิตในร่างกายของเขาจับตัวเป็นก้อนแข็ง ราวกับเลือดในร่างกายได้ปฏิเสธที่จะไหลเวียนในร่างกายของผู้ทรยศ เขาตายลงอย่างทรมาน โดยที่เลือดไม่สามารถหลั่งออกจากร่างกายได้ อีกกรณีคือนายพลสุริยะ ผู้ที่ลังเลและไม่ได้เข้ากับฝ่ายใดชัดเจน แต่เคยให้ข้อมูลลับแก่ฝ่ายกบฏ เขาไม่ได้ตายทันที แต่เขากลับกลายเป็นบ้า เขาเดินเร่ร่อนในเขตพระราชวัง และพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ โหรหลวงบัณฑิตวรณะได้อธิบายว่า เขาถูกพรากภาษาที่ใช้สวดมนต์และสรรเสริญเทวะไปจากปาก เหลือไว้เพียงเสียงที่ไม่มีความหมายต่อโลกนี้และโลกหน้า การตายและความบ้าคลั่งเหล่านี้ถูกตีความโดยพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งว่า เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าคำสาปแห่งเทวราชาได้เริ่มทำงานแล้ว มันคือการลงโทษจากสวรรค์ต่อผู้ที่หักหลังอวตารของพระศิวะ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การตายทางกายภาพ แต่คือถูกลบเลือนไปจากประวัติศาสตร์ พระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งทรงสั่งให้จารึกทั้งหมดที่กล่าวถึงชื่อของขุนนางเหล่านี้ถูกทำลายหรือถูกสลักทับด้วยข้อความอื่น ชื่อของพวกเขา ตำแหน่งของพวกเขา การกระทำของพวกเขา ถูกลบออกจากศิลาจารึกทั้งหมด ราวกับว่าพวกเขาไม่เคยเกิดมาในโลกนี้เลย คำสาปได้ทำลายพวกเขาไม่เพียงแต่ในโลกปัจจุบัน แต่ทำลายความทรงจำของพวกเขาในโลกอนาคตด้วย อำนาจของพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งจึงมั่นคงและเด็ดขาดอย่างไม่เคยมีมาก่อน ทุกคนในอาณาจักรต่างหวาดกลัวต่ออำนาจของพระองค์ และอำนาจของคำสาปแห่งศิวะที่ถูกผนึกไว้ใต้ฐานปราสาท
หลายร้อยปีผ่านไป พระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งสวรรคตไปแล้ว อาณาจักรขอมยังคงรุ่งเรืองและแผ่ขยายอำนาจ แต่ความทรงจำเกี่ยวกับคำสาปนี้ถูกลดทอนลงไปตามกาลเวลา กลายเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานถึงความน่ากลัวของบรรพกษัตริย์ ทว่า ความจริงไม่เคยหลับไหลไปพร้อมกับผู้คน มันถูกผนึกไว้ในหิน รอคอยผู้ที่จะมาเปิดเผยมัน ในช่วงยุคสมัยของความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรขอม นักบวชและปราชญ์หลวงหลายรุ่นต่อมา ได้ทำการบูรณะและสำรวจปราสาทเก่าแก่ ที่เคยเป็นที่ตั้งของศิวลึงกมรเตงชกัด พวกเขาพบว่า ภายใต้ฐานของศิวลึงที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของพิธีกรรมเทวราชา มีร่องรอยของการฝังวัตถุบางอย่าง เมื่อพวกเขารื้อถอนศิลาฐานรากอย่างระมัดระวัง พวกเขาก็ได้พบกับสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด มันคือแผ่นจารึกทองแดงที่ถูกหล่อด้วยโลหะสีดำคล้ำ แผ่นทองแดงนั้นมีอักขระโบราณสลักอยู่เต็มไปหมด เมื่อนักบวชแปลความหมาย พวกเขาได้พบกับรายชื่อที่ถูกสาปแช่ง รายชื่อของผู้ถูกลืม ผู้ที่ถูกลบออกจากบันทึกทางประวัติศาสตร์ทั้งหมด ชื่อเหล่านี้ปรากฏอยู่บนแผ่นทองแดงอย่างชัดเจน มันคือหลักฐานเดียวที่ยืนยันการมีอยู่ของพวกเขา และเหตุผลของการถูกลบเลือน นอกจากรายชื่อที่น่าสะพรึงกลัวแล้ว ข้อความสุดท้ายที่ถูกสลักด้วยลายมือของพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งเอง ก็ถูกพบอยู่บนขอบของแผ่นทองแดงนั้น เป็นคำเตือนสุดท้ายที่ส่งผ่านมาหลายศตวรรษ
จงอย่าหักหลังเทวะแม้เพียงในใจ เพราะเทวะอยู่ในใจนั้นเอง หากเจ้าทำบาปในความมืดมิด เทวะผู้ประทับในใจนั้นก็จะทรงลงโทษเจ้าในความมืดมิดนั้น มิอาจหลีกหนีพ้น ข้อความนี้ไม่ได้เพียงเป็นคำสาปต่อผู้กบฏ แต่มันคือการสถาปนาอำนาจทางจิตวิญญาณของเทวราชา ให้ยิ่งใหญ่กว่าแค่การกระทำ มันคือการควบคุมแม้แต่ความคิดในใจของประชาราษฎร คำสาปนี้ถูกผนึกไว้ในปราสาท จนกระทั่งในสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อีกพระองค์หนึ่ง ผู้ทรงต้องการรื้อฟื้นและสร้างปราสาทแห่งนี้ขึ้นใหม่ ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองของอาณาจักรขอม แต่ทันทีที่การก่อสร้างเริ่มขึ้น เหตุการณ์ร้ายแรงก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ช่างก่อสร้างและวิศวกรที่ได้รับมอบหมายให้รื้อถอนและปรับฐานราก เริ่มตายกระทันหันอย่างไม่ทราบสาเหตุ บ้างก็ล้มป่วยด้วยโรคประหลาดที่ทำให้ผิวหนังกลายเป็นหิน บ้างก็พลัดตกจากนั่งร้านสูงโดยไม่มีแรงลมหรือใครผลัก สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นคือ ในคืนเดือนมืด ยามที่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า และปราสาททั้งหลังตกอยู่ในความเงียบงันของป่า เสียงสวดมนต์สันสกฤตที่กล่าวถึงคำสาปก็จะดังขึ้นมาจากใต้ดิน เสียงนั้นดังอย่างต่อเนื่องทำให้ช่างก่อสร้างทุกคนไม่กล้าที่จะทำงานในช่วงกลางคืน ความหวาดกลัวแผ่ซ่านไปทั่ว แม้แต่พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งผู้เป็นนักรบผู้เกรียงไกรก็ยังทรงรู้สึกได้ถึงพลังอำนาจที่มองไม่เห็นนี้ สุดท้ายแล้ว ด้วยความกลัวว่าการพยายามรื้อฟื้นปราสาทนี้จะปลดปล่อยพลังงานของคำสาปออกมาทำลายอาณาจักรทั้งหมด กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่จึงตัดสินใจทำสิ่งที่เด็ดขาด พระองค์ทรงมีรับสั่งให้หยุดการก่อสร้างทั้งหมด และให้ปิดบริเวณนั้นด้วยศิลาขนาดมหึมา เป็นการฝังและผนึกบาปแห่งศิลานั้นไว้ตลอดกาล ปราสาทแห่งนี้จึงกลายเป็นเขตต้องห้าม สถานที่ที่คำสาปถูกฝังอยู่ใต้ดิน รอคอยการเปิดเผยอีกครั้งในยุคสมัยที่ห่างไกล
เวลาผ่านไปอีกนับพันปี อาณาจักรขอมล่มสลาย ปราสาทมากมายถูกกลืนกินโดยป่า บาปแห่งศิลากลายเป็นเพียงเนินดินที่ชาวบ้านไม่กล้าเข้าใกล้ กลายเป็นเพียงตำนานที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น แต่ในยุคปัจจุบัน ยุคแห่งวิทยาศาสตร์ และการแสวงหาความจริง ตำนานเหล่านั้นก็ถูกท้าทายอีกครั้ง เรื่องราวของเรากลับมาที่ปัจจุบัน กลับมาที่ป่าชายแดนระหว่างกัมพูชาและประเทศไทย ที่นั่น นักโบราณคดีหญิงชาวไทยผู้มีความมุ่งมั่น นามว่า ดร.ลัดดาวัน กำลังทำการสำรวจพื้นที่ที่ไม่มีใครเคยสำรวจอย่างจริงจัง เธอใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยในการสแกนพื้นดิน และพบกับโครงสร้างหินขนาดใหญ่ที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน นั่นคือส่วนที่ถูกปิดผนึกของปราสาทต้องห้าม ในยุคพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่ง ในระหว่างการขุดค้นอย่างระมัดระวัง ดร.ลัดดาวันค้นพบเศษวัตถุที่แตกหักชิ้นหนึ่ง มันเป็นเศษโลหะสีดำคล้ำ ดูเหมือนไม่ใช่เศษโลหะทั่วไป มันมีร่องรอยของการถูกหลอมด้วยความร้อนสูง และมีอักขระโบราณบางส่วนที่ถูกสลักอยู่ เธอเก็บเศษทองแดงชิ้นนั้นไว้ใกล้ตัว นำมันกลับมาที่เต็นท์พักแรมที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากเขตปราสาท ในคืนนั้น คืนแรกของการค้นพบ ดร.ลัดดาวันนอนไม่หลับ เธอรู้สึกหนักอึ้ง ราวกับมีน้ำหนักของเวลาและประวัติศาสตร์ทั้งหมดมาทับที่อก และในห้วงแห่งความฝัน หรือบางทีอาจไม่ใช่ความฝัน เธอได้ยินเสียง เสียงที่ดังมาจากความมืดมิด เสียงนั้นเรียกชื่อเธอซ้ำๆด้วยภาษาสันสกฤตโบราณที่เธอคุ้นเคย จากการศึกษาจารึก เสียงที่เย็นยะเยือก เหมือนเสียงที่มาจากพื้นศิลาที่เธอกำลังขุดค้น เธอตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เหงื่อท่วมกาย ความมืดนอกเต็นท์ดูหนาทึบ และเต็มไปด้วยเงาที่เคลื่อนที่ได้ ในตอนเช้า เมื่อแสงอาทิตย์เริ่มสาดส่อง เธอเดินออกจากเต็นท์เพื่อมาดูบริเวณที่เธอทิ้งเครื่องมือไว้ และสิ่งที่เธอเห็นก็ทำให้หัวใจเธอหยุดเต้น บนก้อนหินแบนๆใกล้เต็นท์ของเธอ มีร่องรอยของจารึกใหม่ปรากฏขึ้น มันเป็นอักษรขอมโบราณที่เพิ่งถูกสลักขึ้น ร่องรอยยังสดใหม่ ไม่มีใครในทีมของเธอที่กล้าเข้าใกล้บริเวณนี้ในตอนกลางคืน เธอรีบก้มลงอ่าน อักขระเหล่านั้นเป็นอักษรที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน แต่มีคำหนึ่งที่เธอมั่นใจว่าอ่านออก คำที่สลักลึกลงไปในเนื้อหิน ด้วยแรงผลักดันที่มาพร้อมกับคำตำเตือน คำนั้นคือ ชัยวรมัน เศษทองแดงที่เธอเก็บได้ คือส่วนหนึ่งของแผ่นตราพระเวทที่ถูกสาปไว้เมื่อพันปีก่อน การกระทำของเธอ การรบกวนความเงียบของปราสาทได้ปลุกเงาของกษัตริย์ผู้เป็นเทวราชา และคำสาปที่พระองค์ผนึกไว้ด้วยเลือดและศิลาให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง คำสาปพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่งมีจริงหรือไม่ หรือมันเป็นเพียงร่องรอยของพลังศรัทธาที่ไม่ยอมดับ พลังอำนาจของกษัตริย์ผู้เชื่อว่าตนคือเทพเจ้า และสามารถควบคุมแม้แต่ชะตากรรมของมนุษย์ไปชั่วกัปปวาสาน เป็นเพียงตำนานหรือเป็นความจริงที่รอคอยการกลับมาทวงคืนความยุติธรรม แม้เวลาจะผ่านไปนับพันปีแล้วก็ตาม